สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโทนี่ รากแก่นโพสต์ภาพพิธาลั่นผมอยากเห็นนายกคนใหม่ก่อนฝากข้อความถึงสลิ่มและสามกีบงานนี้โคตรชัดเจนโทนี่ รากแก่นดาราชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีพร้อมรูปนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยระบุเนื้อหาว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้นและผมเชื่อว่าความหลากหลายในสังคมมันมีผมสังเกตเห็นมานานละหลังๆสังคมไทยชอบตัดสินคนให้เป็นแค่สองอย่างไม่สามกีบก็สลิ่มแต่ผมอยู่ฝ่ายธรรมชาติอะมีกลุ่มไหมทำไมต้องมาจำกัดให้เราต้องเลือกฝ่ายไหนล่ะประชาธิปไตยลองมองเข้าไปในป่าแล้วคุณจะรู้ว่าความหลากหลายมันคือทางรอดของ nature พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ออกซิเจนหายใจต้องกินน้ำสะอาดต้องพึ่งพาธรรมชาติเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้และถ้าพวกเราจะมีความหลากหลายก็น่าจะเป็นสิ่งที่ปกติผมเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามเกี่ยวกับระบบทุนนิยมว่ามัน work จริงๆเหรอมันใช่สิ่งที่ส่งผลดีให้กับสังคมให้กับประเทศให้กับโลกจริงๆเหรอมากันง่ายๆเลยระบบทุนนิยมสนับสนุนการได้กำไรสูงสุดแล้วงี้คนที่ได้ผลประโยชน์จากระบบนี้คือใครผมมองว่าไม่มีนะมีแต่ทรัพยากรธรรมชาติที่ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเรามีแต่คนอยากได้อยากมีอยากจะเอาอย่างเดียวโดยไม่สนถึงรายละเอียดของผลเสียที่ตามมาแล้วสุดท้ายผลกระทบก็มาตกที่เราทุกคนอาจจะกระทบคนที่ด้อยโอกาสมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วมันก็กระทบหมดทั้งระบบแล้วการปกครองคนด้วยระบบนี้คือแบบเราจะเชื่อใครได้ไงว่าเขาเข้าไปแล้วเขาจะไม่คิดกอบโกยผลประโยชน์เขาจะไม่ถูกครอบงำด้วยผู้ที่มีอำนาจคนรอบข้างเขาจะยังรักษาอุดมการณ์ลองคิดว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นเราจะต้องทำไงบ้างเพื่อให้ระบบนี้มันดำเนินไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเชื่อใจใครได้ตอนนี้ผมมองเห็นระบบมันกำลังไปสู่ทางตันเหมือนต้นไม้ใหญ่ห้าร้อยปีที่ดูเหมือนจะมีร่มเงาให้คนจำนวนมากได้พักพิงแต่รากมันโคตรเน่าและในไม่ช้ามันก็จะไม่สามารถผลิตใบได้แค่รอวันที่รากมันยึดลำต้นไม่ไหวเผยความจริงว่าที่เรานึกว่านี่แหละคือที่พักพิงดูแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมันกำลังจะตายแต่ถ้ามันไม่ตายคนที่ต้องพึ่งพามันอาจตายแทนในระหว่างที่เรายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้และยังต้อง rely on ต้นไม้รากเน่าต้นนี้เราคงต้องหวังพึ่งพลังของคนที่มีระบบความคิดที่ไม่มุ่งหวังจะเอาแต่ผลกำไรคนที่เริ่มเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือกันแบ่งทรัพยากรกันไม่จำเป็นต้องกอบโกยไว้แต่เพียงตัวเองหรือพวกพ้องคนที่มองเห็นถึงความสำคัญของการอยู่รอดร่วมกันอย่างยั่งยืนและสำคัญคนที่มุ่งมั่นตั้งใจและอยู่ในภาวะที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นได้จริงผมติดตามคุณทิมมาสักพักแล้วผมอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงครับผมยังอยากหวังในระบบนี้เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เพราะระบบอย่างเดียวแต่เพราะ user ด้วย พวกสามกีบก็ต้องเปิดใจยอมรับในความหลากหลายได้แล้วไม่งั้นก็จะเติบโตไปกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ฝักใฝ่ฝ่ายตนเองโดยไม่คำนึงถึงความต้องการของผู้อื่นย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องคือประชาธิปไตยใจเย็นๆดูข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายตัวเองและฝ่ายตรงข้ามเอาข้อมูลมาสู้กันอย่าเสพแค่ฝ่ายเดียวลองเข้าไปดูฝ่ายตรงข้ามบ้างเขาคิดอะไรมันเหมือนโลกคู่ขนานเลยจะบอกให้และถ้ามันจริงไม่จริงยังไงเอาข้อมูลให้เขาจนกว่าเขาจะฟังเขาผู้ใหญ่แล้วไม้แก่ดัดยากเขาไม่ยอมรับสักทีเพราะมันมีคนจำนวนมากที่เอาแต่ด่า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 เราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารใช้ความสามารถของการเติบโตมากับเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดละเอียดอ่อนกับข้อมูลจะได้เถียงทันเขาด้วยข้อมูลเน้นๆส่วนพวกสลิ่มก็ยอมรับได้แล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้แก้ไขความขัดแย้งไม่ได้ทำให้เกิดความสงบเห็นเห็นอยู่ว่าสังคมถูกแบ่งฝ่ายชัดยิ่งขึ้นและยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกการเมืองมันละเอียดอ่อนมากเพราะเราคิดกันว่าจะสามารถใช้ระบบเดียวในการปกครองคนที่มีความแตกต่างและหลากหลายมันไม่มีทางถูกใจได้ทุกอย่างหรอกไว้การเมืองที่ทุกคนหวังพึ่งพามันดีขึ้นดีจนคนส่วนมากพึ่งตัวเองได้หวังว่าวันนั้นมันจะยังมีป่าให้เราปลูกนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ